แซ่บบ่แม่
แซ่บจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวเช้ากับแม่ครับมื้อนี้โอ้กับข้าวแต่แนวแซ่บๆปิ้งปลาดุกบ่แม่
ข้าวเช้านำกัน ปลาดุกย่างอืมปิ้งปลาดุกกับแจ่ว
ปิ้งปลาดุกครับ กับแจ่ว
แจ่วพริก
อื้อหือ
ปิ้งปลาดุกกับข้าว
ปิ้งปลาดุกสีมันอู้
อืม
ปลาดุก กินกับแจ่วบ่แม่
จำแจ่วอืมแจ่วบักพริก้ขั่ว
โอ แจ่วพริก
พริกจี
พริกจีเอื้อนแล้วเอื้อน ซัดกับส้มผักอีกเนาะแม่
อืม
อู้ส้มผัก สุดยอดกินกับข้าวเหนียวดำ
โล
พะโล้ขาหมูแม่ สุดยอด สด อื้อหือ
อืม
คำบรรยายเนาะแม่
อืมแซ่บเพื่อน
มีของหวานปาท่องโก๋กับ
เหมือน อาหารเช้า
สังขยา อ่ะกินข้าวนำกันแซ่บๆมึงน้ำพริกแม่ติล่ะ ว่าด้วยอ๋อ
เขากำน้ำกับปิ้งปลา
จ้ะ ระวังกลางเด้อ
ว่าไง
ตุ้ย ผักใส่โอ้โห สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บๆก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแม่เนาะ
อืม กิน ปิ้งปลา
ข้าวเหนียวดำนี่มันมี ไรเบอรี่บ่แม่หรือเป็นข้าวเหนียวก่ำซื่อๆข้าวก่ำซื่อบ่
ข้าวต้มน่ะ อืม ไรเบอรี่กับข้าวเจ้าบ่แม่นจ้ะ
อ๋อ ไรเบอรี่มันปลอดสารพิษเด้แม่
อืม
ปลูกแบบว่า บ่ใช้สารเคมีแหม
อืม
เพื่อสุขภาพ แต่ว่านี่ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวข้าวก่ำเนาะแม่เนาะ
อืม
เขาเจ้าไปเฮ็ดข้าวข้าวกะทิอันนั้นน่ะนะแม่นะ
อืม
แซ่บครับ แม่มะลิ อยู่บ้าน
นี่คือ
มีอยู่สอบหนึ่ง
อืม
แม่มะลิ ซื้อไว้ เพราะว่าแม่มะลิชอบกินข้าวดำ
แม่น
เอาไว้นึ่งกิน หรือไว้เฮ็ดขนอกขนมนะแม่เนาะข้าวต้มนะแม่นะ
อืม
ข้าวดำมันข้าวก่ำมันหายากอยู่จักหน่อย
หายาก มันซื้อไว้อยู่
แม่ซื้อไว้แล้ว บ่
อืม เพิ่นมีหลายอยู่
อืม โอเคครับ กินข้าวแซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับปิ้งปลาแจ่วกะส้มผักเนาะขาหมูพะโล้พะโล้บ่แม่นขาหมูพะโล้พะโล้แม่ต้มเองต้มจะเมื่อคืนนี่ล่ะพะโล้นี่แฮ่งตุ๋นแฮ่งแซ่บเนาะแม่เนาะ
ใส่หนังหนูพี่น้องบ่มันเดี๋ยว
อืม ใส่หนังหมูใส่ขาหมู ใส่ไข่
ขาหมู
แซ่บๆเฮ็ดง่ายๆก็ลองไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดก็ได้พี่น้องผมว่าเฮ็ดบ่ยากพี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้นะแม่เนาะขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้แม่นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับคำสุดท้ายงัดส้มผักด้วยแม่โอ้โหถูกใจแม่มะลิอีหลีตุยแก้วอีกโอ้จัดไปสวัสดีครับ